หลังจากที่เฮาซื้อหน่อไม้ในตลาดบ้านเสียวมาแล้วครับบัดนี้เฮาสิมาเฮ็ดกินครับคือ มาเฮ็ดกินในเฮียนไอ้หลอนครับเพราะเฮียนผมบ่มีหม้อมีหยังครับ
ผมกำลังดังไฟอยู่ครับผม หมอข้างๆ ลมครับมันลมมันไฟกับไฟเสร็จ มองทายมันทักทาย
บ้านเราครับสภาพบ้านเราไทยเบิ่งนี่ครับ ความเป็นอยู่ครับ
เบิ่งครับที่
เฮียนเพิ่นก็เป็นคนจนอยู่ครับผม <laughs> อันนี้กินเหล้าดิอันนี้เป็นน้องชายของอันไอ้หลอนครับ
ผมแม่นครับผมแม่น น้องชายผม
นั่งกินเหล้าเดี๋ยวนั่งก้งเหล้าเสยพุ่นน่ะ เฮ้ยขวดเหล้า
เรียกให้แก่ภาษาครับ เรียกให้แก่ภาษาไปช้างแนวครับนอนกินนั่งกินอย่างเดียวครับแม่ผมอายุ80แล้ว ครับมีผมตัวเหลือแม่ครับฟันฟื้นผมกับแม่ผมหาฟื้นกับแม่ผม ผมครับ ช่วยเหลือแม่อันนี้บ่มีครับบ่มีเลยนอนฟังเพลงมุงโทรทัศน์ครับเป็นพระราชาพระราชาครับบอกตรงเลยผมบ่ตัวผมบ่ตัวครับตัวเป็น ผมบ่ตัวคน
ไปตั๋วเครื่องบิน
เฮ็ดหยังตัว แต่ละมือเฮ็ดหยัง
คนที่เพิ่นอยากเบิ่งผมเฮ็ดหน่อไม้กินเลยเพิ่นก็อยากให้ผมไปซับผมก็เลยบ่ไปซับเพราะมันลำบากโพด <laughs> ผมก็เลย
ทักแล้ว
ซื้อ
โกง
<coughs> มาเฮ็ดกิน
โกง
ซื้อในตลาดมาเฮ็ดกินเอาครับยังง่ายยังสบายครับ
อยู่นี่บ่อันอยู่นี่ครับนี่บ่ อันนี้ ผมบ่สนใจครับ
ผมก็ลองมองดู
ผมบ่สนใจครับนี่
ถามที่กิน
สร้างความลำบากให้พ่อแม่ อันนี้สร้างความลำบากพ่อแม่ครับเนี่ยมึงโตนะครับเนี่ย สร้างความลำบากอ่ะ แม่บ่ให้รับให้นอนครับ ลูกหลานก็ไปรับให้นอนย้อนไป นี่แหละบางนี่นะครับ
นี่แหละครับ
นี่แหละครับบอกตรงนี่แหละ ตำรวจเขาบอกไปรักษาครับหมอก็บอกไปรักษานะผมว่า เอาไปรักษานะครับ
รักษาแบบนี้ครับ รักษาว่า
เบิ่งเอาครับมันบอกฟังมันบอกครับ
คือมันเริ่ม
ฟังมันบอกครับ ฟังบอกครับฟังบอก
น้องกิน
อันนั้นหันผม ฟังมันบอกครับ
ก็เลยไอ้ร้อนเนี่ย
วันได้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 ครับวันได้วันได้ครับ
เขาหูจักวัดพัน
วันได้ โมจักกัน ครับโมจักกันนะครับโมจักกันโมจักกันครับ ไม่รู้จักกันครับแม่เพิ่นมาแม่เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นไล่หนีเบิดครับนี่เพิ่นว่าครับ ไล่หนีเบิดจากเฮียนว่าเฮียนมันเฮียนเพิ่นว่า เฮียนกูเฮียนมึงเพิ่นว่าจังซี่ ไล่หนีเบิดครับ
ห้องกันเนาะ
ออกเบิดนี่ไล่กันเพิ่นว่าวันเฮียนบุแม่เฮียนเพิ่นผู้เดียวเพิ่นว่า เพิ่นว่าเป็นให้เพิ่นผู้เดียวครับนี่ผู้นี้ก็หนีเพิ่นวางทีผมน้ำตาไหลกับแม่แม่ก็เลยว่าอย่าสร้างขอ
อ๋อ
Okay.
แต่มันมากเทศ
ครับ
อ๋อมันมาเทศ
แม่เรามันกินขี้มาเกิดบ่ว่าซั่นแม่ว่าอันนี้ครับนอนอย่างเดียวแล้วเฮ็ดหยังบ่เป็นเลยครับเบิ่งหนังเบิ่งเพลงโอ้ยเปิดพัดลมเย็นเต๊กครับ เอาผงชูรสก่อนนะครับนี่ผงชูรส น้ำปลาครับ นี่ครับน้ำปลาใส่ นี่ครับผักอีตูครับ เดี๋ยวค่อยๆใส่ครับเดี๋ยวใส่ทีหลังครับ หอม เฮ้ยน่ากินครับ
ผักอีตู
สุดยอดเลย
ผักอีตูผักอีตู
ครับผักอีตูครับนี่ น่ากินครับเดี๋ยวให้มันร้อนก่อนแล้วเราก็ใส่ทีหลังแม่ผมสอนว่าให้มันร้อนร้อนร้อนสูงๆแล้วก็เราก็เด็ดใส่มันหอมครับเนี่ย โอ้ยโชย โอ้โหอารมณ์โชยแล้วเนี่ย หอมอร่อยครับเนี่ย
เรื่องว่าเนี่ยเราต้องว่าเงา
นี่อร่อย ครับ
เราต้องการเล่า
ครับเดี๋ยว
ครับ
อาหารสุกแล้วก็ได้กินข้าวด้วยกันครับ กินข้าวกันที่แหละ
ครับ
กินแล้วก็
เจอต่อง่ายเพราะว่า หมอลำมันกาฬสินธุ์
อร่อยมากนะครับ